คือยังไงนะเมื่อกี้คือเดี๋ยวตัวอย่างคือถ้ามีตำรวจไปยิงคนตายใช่ไหม
ครับ
ผมถามว่าพอยิงคนตาย
อ่า
อ่า
เขาจะต้องตัวรายงานตัวต้องคดีใช่ไหม
ครับ
อ่า
ผู้ตามฉากก็รายงานผลมา
ครับ
พอเป็นความผิดชัดแจ้ง เป็นผิดวินัยร้ายแรงนี่ถือวินัยร้ายแรงแล้ว
อ่า อ่า
ตกต้องหาคดีอาญาแล้ว
อ่า
ผบ.ตร.หรือผู้บัญชาก็ให้ออกจากราชการได้เลย
ให้ออกจากราชการ ไว้
คำว่าความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ว่าการที่ไปฆ่าไปยิงอย่างนั้นเป็นความผิดชัดแจ้งไม่ใช่ฮะ
ครับ
คนละกรณี
นี่อะไรชัดแจ้ง
ความผิดชัดแจ้งคือกรณีที่ขาดหนีราชการมันจะ มีอะไรที่อยู่ในสำนวนแล้ว
ถามว่าทำไมไม่มีคนร้องทุกข์ คำว่าไม่มีคนร้องทุกข์บอกเขารู้อยู่แล้ว ว่าเขาก็ทำความผิด
อ่า
แต่ถ้าคุณคิดว่าอันนี้มันต้องร้องทุกข์ได้ คุณผู้บังคับบัญชานั้นก็จะต้องบอกว่าเฮ้ยน้องร้องทุกข์มา
ร้องทุกข์ได้ อ่า
เขาใช้คำว่าอุทธรณ์นะไม่ใช่คำว่าร้องทุกข์
ครับ
อุทธรณ์นั่นแหละผม
อุทธรณ์มาเนี่ย
ไม่ได้คำว่าอุทธรณ์นั่นแหละ
คำว่า
นายกมอบให้วิษณุเนี่ยท่านวิษณุเนี่ย เอาละถือว่านายกสั่งการได้แต่ถ้าผมเป็นท่านวิษณุผมไม่ออกผมเป็นประธาน พิจารณากิจการเรื่องนี้คุณออกมาคุณก็มองไม่ดีอยู่แล้ว
ท่านนายกบอกเรื่องนี้ที่จริงให้โฆษกรัฐบาลแถลงก็ได้แต่มันสลับซับซ้อน มันจะยุ่งไอ้ตอนถาม ไอ้ตอนแถลงเนี่ยไม่ยากมาอ่านให้ฟังก็ได้ใครก็ได้แต่ว่าเวลาถามเนี่ยมันจะยุ่งยากมันจะลึกเข้าไปในข้อกฎหมายหลายเรื่อง และที่สำคัญผมเป็นประธานคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่2ที่วินิจฉัยว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าไม่ได้ทำตามกระบวนการนายกก็บอกงั้นคุณก็ไปชี้แจงก็แล้วกัน เดี๋ยว